เอานะนี่ลูกค้ามาจากที่ที่ไหนนะครับ
ไซน้อยครับไซน้อย
ไซน้อย
ครับผม
เป็นโรงงานเลยเป็นโรงงานครับ
ครับผมเป็นบริษัทครับเป็นบริษัท
เป็นอะไรทำ
บริษัท
บริษัททำอะไร
เคมีเกษตรครับ
อ๋อนี่จะไปฉลองปีใหม่ดิ
อ่าใช่ครับใช่
เห็นจองไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่คือ
จอง
ให้ให้ให้ดีๆเลยบริษัทบอกว่าให้ให้เขาทำให้ดีๆเลยเออเราเราต้องใช้จนที่ยี่สิบสามนู่น
เออ อ๋อ อ๋อจะใช้วันที่ยี่สิบสามดีแล้วครับเพราะว่าตอนตอนนี้สิบแปดต้องจองอย่างเดียวฮะ
ครับ ครับ
กระกระดานจองเต็มไปเลยประมาณยี่สิบกว่าชุด
ครับ
เรียงแต่ว่าจองเขาจ่ายตังค์ยังไงก็ต้องได้ของเขาจะใช้ปีใหม่หมดนะก็ต้องทยอยทยอยไป
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็สิบแปดสี่คูณสี่
ครับ
เป็นเป็นชุดเป็นชุดธรรมดา
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนเป็นตู้เสียงกลางได้หมดเลย
อ๋อครับผมอันนี้ของเราเราเน้นมัน
ก็ นะ
ครับผม
ขนาดธรรมดานะครับแต่คุณภาพไม่ธรรมดา
ไม่ เมื่อกี้เอ็มฟังแล้วเป็นยังไง
เพราะครับใช้แน่น
แล้ว
มาครับ
แล้วไอ้เครื่องเนี่ยไอ้อย่างเครื่องเนี่ยเฮียต้อยจะรับประกันหนึ่งปีนะ
ครับ
รับประกันหนึ่งปี
ครับผม
ทุกอย่างรับประกันหนึ่งปีหมดเลยแต่ว่า ตัวดอกไม่รับประกัน
ครับ
ตู้ตู้อย่าไปตากฝนนะ
โอ้ไม่ครับ แหม
มันตากฝนไม่ได้
แหมขนาดรถยังเอารถตู้มาใส่เลยเอ้ย
<laughs> ไม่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 ใช่เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไมไม้เนื้อแข็ง ตากฝนไม่ได้จริงๆมันมันเป็นไม้เนื้อแข็งเฉยๆเนี่ยแต่ถ้าน้ำหกอะไรพวกนี้ได้
ครับ ครับผม
เช็ดเช็ดแต่ว่าถ้าตากฝนนี่ไม้มันก็พอง
ครับ ครับ
มันมันไม่ใช่ไม้อัดอีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวก็ ยกขึ้นรถกันเลยเนี่ยอ่ะรถไปไหนแล้วอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นรถกันเลย
เปิดท้ายรอแล้ว เปิดท้ายรอแล้ว
อ่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากเอ็มมาไหนเอ็มมาอยู่กับเฮียนะ เอ็มนี่เขาเขามาถึงเขาก็มีความรู้นะก็เขามีความรู้เขาเขาช่วยเฮียได้อย่างต่อเตอเมื่อกี้เขาก็ช่วยเฮียเฮียยุ่งยุ่งอยู่เขาก็ช่วยเฮียไม่เป็นไรเรากับเฮียต้อยเนี่ยกับลูกค้าก็ ก็เหมือนพี่น้องกัน
ครับผมเป็นกันเองดีครับ
เรากันเป็นกันเองนะ
ผมแนะนำ
ก็ แนะนำแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวยกขึ้นขอบ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and I won't believe, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets in the right. We don't know how to rhyme, but damn, we try. I know you're where I wanna go. But it means that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah.
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมาห้าพัน เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ไป